สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ กลับมาอีกครั้งครับกับช่วงส่องคอมเมนต์วันนี้เรามาส่องคอมเมนต์ของชาวโลกกันนะครับผม ก็ปีใหม่แล้วทั้งทีนะครับเราก็ต้องหาเรื่องเก่าๆนะครับที่เคยเป็นประเด็นถกเถียงมาพูดกันใหม่เสียหน่อยนะฮะ <laughs> คือในช่วงที่ผ่านมาเมื่อไม่นานมานี้นะครับได้มีชาวต่างชาติได้เผยแพร่คลิปวิดีโอเกี่ยวกับโครงการคลองคอคอดกะนะครับซึ่งเป็นโครงการที่หลายคนในไทยและก็ต่างประเทศให้ความสนใจนะครับโดยในคลิปดังกล่าวนะครับมีการอธิบายถึงประโยชน์ที่โครงการนี้จะสร้างให้กับการขนส่งทางทะเลโดยเฉพาะการลดระยะเวลาในการเดินทางของเรือเดินสมุทรได้ถึง สี่ถึงห้า วันซึ่งเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพที่สำคัญสำหรับการขนส่งระหว่างประเทศในภูมิภาคนี้นะครับ แม้ว่าประโยชน์จากโครงการนี้นะครับจะเป็นที่เห็นชัดเจนนะครับแต่ก็ไม่สามารถหลีกเลี่ยงผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผลกระทบต่อประเทศเพื่อนบ้านทางใต้ของไทยเช่นมาเลเซียสิงคโปร์และอินโดนีเซียซึ่งอาจได้รับผลกระทบในด้านเศรษฐกิจและการขนส่งทางทะเลจากการที่เส้นทางนี้จะเปลี่ยนแปลงไป นอกจากนี้การก่อสร้างคลองคอคอดกะ ยังมีการเสี่ยงที่จะทำลายระบบนิเวศในท้องถิ่น ซึ่งเป็นปัญหาที่หลายฝ่ายคำนึงถึงในการตัดสินใจดำเนินโครงการนี้แม้ว่าในทางกลับกันหากโครงการนี้สำเร็จก็จะสร้างเม็ดเงินมหาศาลให้กับประเทศไทยและผู้ร่วมโครงการ โดยเฉพาะในแง่ของการขนส่งและการค้าระหว่างประเทศปัจจุบันนะครับโครงการคลองคอคอดกะนะครับได้รับข้อเสนอการสนับสนุนจากประเทศจีนที่เสนอให้ทุนในการก่อสร้างซึ่งคาดว่าจะมีงบประมาณสูงถึงหนึ่งล้านล้านบาท ซึ่งแน่นอนว่าไทยในปัจจุบันนะครับไม่สามารถแบกรับค่าใช้จ่ายดังกล่าวได้ทั้งหมดนะครับทำให้โครงการนี้นะครับยังคงถูกเลื่อนออกไปเรื่อยๆทั้งนี้ไทยเองก็ไม่ต้องการให้มีการแทรกแซงจากประเทศอื่นในการตัดสินใจเกี่ยวกับโครงการดังกล่าวเนื่องจากความซับซ้อนและก็ผลกระทบที่อาจเกิดขึ้น นักวิชาการและนักการเมืองไทยในปัจจุบันนะครับต่างมองว่า อำนาจทางเศรษฐกิจและการเมืองของไทยในปัจจุบันยังไม่เพียงพอที่จะรับมือกับผลกระทบจากโครงการนี้ได้อย่างเต็มที่แม้ว่าจะมีประโยชน์ในระยะยาว แต่ก็ยังคงเป็นเรื่องที่ต้องพิจารณาอย่างรอบคอบ ก่อนตัดสินใจดำเนินการจริงนะครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับคิดว่าโครงการนี้เนี่ยควรเริ่มทำแล้วหรือยังเอ่ยหรือว่าไม่ต้องทำเลยหรือปล่อยให้คนรุ่นต่อไปนะครับ ทำดีกว่านะคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยว่าคิดเห็นยังไง เอาล่ะครับเราลองไปฟังความคิดเห็นของชาวโลกกันดีกว่านะครับว่าพวกเขาเนี่ยจะคิดเห็นยังไงกับโครงการนี้บ้างไปลองฟังกันเลยครับ มาที่คอมเมนต์แรกกันครับผม ถ้าสร้างแล้วจะทำให้ภาคใต้ของไทยตึงเครียดมากขึ้น มีแต่อาเซียนเท่านั้นที่เข้าใจ จากนั้นก็มีคนมาตอบใต้คอมเมนต์ ฉันไม่คิดอย่างนั้น เพราะมันจะนำพาแต่งงานมาให้ และทุกๆคนรอบข้างก็จะได้รับประโยชน์จากมัน ถ้าชาวมุสลิมคิดเหมือนคุณอ่ะ มันก็คงไม่มีปัญหาหรอกครับ คอมเมนต์ต่อมากันครับ จีนได้ให้เงินทุนสำหรับโครงการแบบนี้เนี่ยทั่วโลกมาเป็นเวลาหลายปีแล้ว น่าเสียดายที่โครงการส่วนใหญ่ไม่เคยเสร็จสมบูรณ์ แต่ประเทศที่กู้เงินมาเพื่อสร้างจะตกอยู่ในหนี้ที่ไม่มีวันหมด และกลายเป็นผู้สนับสนุนหลักในการยืนหยัดของจีนในโลก มันคือการสร้างจักรวรรดิของจีน คอมเมนต์ถัดมากันนะครับผม ดูเหมือนว่าทุกสิ่งที่จีนทำจะมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมในทางลบ ตะวันตกจำเป็นต้องมีบทบาทใหม่ เราเริ่มเบื่อแล้ว คอมเมนต์ถัดมากันนะครับ ไปลองฟังกันดู ปัญหาความรุนแรงในพื้นที่ภาคใต้ของไทยที่เกิดจากกลุ่มมุสลิมหัวรุนแรง ยังคงเป็นเหมือนระเบิดเวลาที่รอวันปะทุ หากไม่มีการแก้ไขที่จริงจังในไม่ช้า อาจทำให้เกิดพรมแดนเงา และเปิดโอกาสให้เกิดการตั้งรัฐบาลอิสลามใหม่ ในพื้นที่ดังกล่าว เห็นทีประเทศไทยอาจต้องเจอกับความท้าทายครั้งใหญ่ในอนาคตอันใกล้ คอมเมนต์ต่อไป นี่จะเป็นผลดีสำหรับประเทศไทยและดีกว่าสำหรับประเทศจีน นั่นแหละคือความจริง ก็ต้องยอมรับมันไปเถอะ คอมเมนต์ถัดมากันครับผม ในบริบทของเศรษฐกิจทุนนิยม การแข่งขันเสรี คือหัวใจหลักของการสร้างความเติบโตทางเศรษฐกิจ แต่หากประเทศไทยต้องปรับนโยบายเพื่อเอื้อประโยชน์ต่อผลประโยชน์ของประเทศอื่น เช่นสิงคโปร์ อาจตั้งคำถามว่า ทำไมเราต้องทำเช่นนั้น ในเมื่อทุกประเทศควรดำเนินการตามผลประโยชน์ของตัวเองเป็นหลัก การตัดสินใจใดๆที่ไม่สนับสนุนผลประโยชน์ของประเทศไทยเอง อาจไม่สอดคล้องกับหลักการตลาดเสรี และความเป็นธรรมในการแข่งขันทางเศรษฐกิจ คอมเมนต์ถัดมากันนะครับ โครงการคลองคอคอดกะเนี่ยดูเป็นแนวคิดที่น่าสนใจในมุมมองเชิงยุทธศาสตร์การค้า แต่ในความเป็นจริง ผลประโยชน์ที่จะได้รับเนี่ยไม่ได้คุ้มค่าเมื่อเทียบกับต้นทุนมหาศาลที่ต้องลงทุน การลดเวลาเดินทางเพียง สี่ถึงห้า วัน อาจไม่ดึงดูดสายเดินเรือมากพอที่จะสร้างรายได้กลับคืนมา และเมื่อพิจารณาจากสถานการณ์เศรษฐกิจของไทย การต้องพึ่งพาเงินลงทุนจากต่างชาติ อาจส่งผลให้เกิดการควบคุมโครงการนี้ตกอยู่ในมือของประเทศอื่น ซึ่งจะทำให้ประเทศไทยไม่เพียงสูญเสียอำนาจควบคุม แต่ยังอาจต้องแบกรับภาระหนี้สินในระยะยาว ซึ่งท้ายที่สุดจะไม่เป็นผลดีต่อประเทศเลย คอมเมนต์ต่อมากันครับ คำพูดเหล่านี้สะท้อนมุมมองจากคำวิจารณ์จากสื่อตะวันตก ซึ่งมักถูกมองว่ามีเจตนาแอบแฝงในการโจมตี หรือบิดเบือนข้อมูลเกี่ยวกับจีน คอมเมนต์ต่อไปกันนะครับ เสียทั้งความสัมพันธ์ เสียทั้งเรื่องธรรมชาติ เสียมากกว่าได้แน่นอนถ้าขุด คอมเมนต์ต่อไป หากประเทศไทยตัดสินใจสร้างคลองคอคอดกะจริง สิงคโปร์คงเสียผลประโยชน์มหาศาลจากอุตสาหกรรมท่าเรือน้ำลึกที่สร้างรายได้ให้กับประเทศอย่างยาวนาน แต่ในอีกมุมหนึ่งประเทศไทยอาจต้องเผชิญกับปัญหาใหญ่ เพราะพื้นที่ภาคใต้ซึ่งมีกลุ่มคนบางส่วนที่ต้องการแยกตัวออกจากประเทศไทยมาหลายปี อาจใช้โอกาสนี้ในการผลักดันแยกดินแดน สร้างผลกระทบทางด้านเศรษฐกิจและความมั่นคง หนึ่งด้านอาจเป็นโอกาส แต่ก็เสี่ยงต่อความสูญเสียที่ประเมินค่าไม่ได้ คอมเมนต์ถัดมากันนะครับ ลุงแซมมายุ่งอะไรในแถบนี้ของโลกอีกแล้วล่ะ อยู่นิ่งๆไม่ได้เลยหรือไง คอมเมนต์ถัดมากันครับ ก่อนจะไปชี้นิ้วใส่จีน อย่าลืมว่าสหรัฐก็เคยมีส่วนยึดครองปานามามาแล้วเหมือนกัน งานนี้ฉันขอเชียร์ให้สร้างคลองใหม่ให้สำเร็จไปเลย จะได้ดูว่าผลลัพธ์จะออกมาเป็นยังไง คอมเมนต์ถัดมากันครับผม และความเสียหายต่อสิ่งแวดล้อมจากการเผาฟอสซิลที่เกิดจากระยะทางที่ยาวขึ้น จากการล่องเรือรอบคาบสมุทรมาลายูล่ะ คลองเท่ากับระยะทางที่สั้นลง เท่ากับเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้น คอมเมนต์ต่อไปกันนะครับ แน่นอนว่ามาเลเซีย อินโดนีเซีย และสิงคโปร์คงไม่ยอมง่ายๆกับข้อเสนอนี้ เพราะมันอาจกระทบต่อผลประโยชน์ของพวกเขาในหลายๆด้าน ไปที่คอมเมนต์ต่อไปกันครับ การสร้างคลองนี้อาจทำให้เกิดปัญหาทางระบบนิเวศทางทะเลอย่างมาก เพราะไม่เพียงแค่ทำลายความสมดุลของสัตว์ทะเลในแต่ละฝั่ง แต่ยังอาจนำพาสายพันธุ์ที่ไม่ใช่ถิ่นกำเนิดมาแทรกแซงและสร้างความเสียหายให้กับทั้งสองฝั่ง คอมเมนต์ต่อไป ตามรัฐธรรมนูญของไทย ประเทศไม่อนุญาตให้แยกดินแดน นั่นเป็นเหตุผลที่ไทยมักมีปัญหากับสี่จังหวัดทางภาคใต้ เพราะพวกเขาพยายามจะแยกประเทศออกจากกัน ส่วนแผนการสร้างของนั้น ผมได้ยินมาหลายสิบปีแล้ว เว้นแต่รัฐธรรมนูญจะมีการเปลี่ยนแปลงในระยะหลัง ต่อมา ทุกสิ่งที่ฉันกังวลที่สุดคือ ผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับสิ่งแวดล้อม ชีวิตในทะเล และวิถีชีวิตของคนในพื้นที่ นี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดมากกว่าแค่แผนการก่อสร้าง คอมเมนต์ต่อไปกันครับผม ประเทศไทยเองคงไม่ทำโครงการนี้ เพราะปัญหาภูมิรัฐศาสตร์ที่มีอยู่ในประเทศ โดยเฉพาะภาคใต้ที่มีคนส่วนใหญ่เป็นชาวมาลายู ซึ่งในอดีตไทยเคยลุกลานพื้นที่ของมาลายู การสร้างของนี้อาจทำให้พวกเขามีความต้องการแยกตัวเป็นอิสระ เมื่อโครงการเสร็จสมบูรณ์ ไปที่คอมเมนต์ต่อไป แผนนี้เป็นเรื่องที่ได้ยินมานานมากแล้ว ตั้งแต่ สี่สิบ ปีก่อนโน่นเลย คอมเมนต์ถัดมากัน ถ้าโครงการนี้สร้างเสร็จ ทหารจีนจะเข้ามาในพื้นที่จำนวนมาก หากเกิดปัญหาขึ้น จีนอาจจะส่งทหารเข้ามาควบคุมประเทศไทย เพื่อปกป้องคูคลอง คิดให้รอบคอบก่อนตัดสินใจนะ ประเทศไทย คอมเมนต์ต่อไปกัน ดิน ทรายละเอียด และดินเหนียวประเภทไหนที่อาจจะถูกขุดขึ้นมาจากโครงการนี้ และมันจะช่วยเสริมความสามารถในการรับมือกับปัญหาของชุมชนชายฝั่งในภูมิภาคได้อย่างไร ดูเหมือนว่าโครงการนี้เนี่ยจะเกี่ยวข้องกับการสร้างช่องทาง ซึ่งจำเป็นโดยเฉพาะสำหรับเรือขนาดใหญ่ คอมเมนต์ถัดมากันครับ ฉันคิดว่ามันเป็นการตัดสินใจที่ยาวนานและไม่ดีเลย โดยเฉพาะเมื่อมันเกี่ยวข้องกับสองประเทศมหาอำนาจ ไทยควรคิดให้รอบคอบก่อนที่จะได้ดำเนินการ คอมเมนต์ถัดมาครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องของจีนและสหรัฐเท่านั้นนะ แล้วเรื่องของมาเลเซียล่ะ คอมเมนต์ต่อมากันครับผม ถ้าอย่างนั้นตอนใต้ของไทยก็อาจได้แยกตัวไปเลย พร้อมทั้งทรัพยากรและอิสรภาพทั้งหมดเลยนะเนี่ย มันแยกตัวได้ยังไงวะ มึงก็ดูดิ พื้นที่แม่งอยู่ข้างๆก็เป็นทะเล มันก็ส่งเรือเข้าไปดีก็ยิงถล่มใส่ ง่ายจะตาย คอมเมนต์ต่อไปกันครับ ไทยควรจะลงทุนโครงการนี้ด้วยตัวเอง เพราะจะสามารถทำเงินได้มหาศาล แต่น่าเสียดายที่โครงการนี้ต้องตัดผ่านหลายพื้นที่ อุทยานแห่งชาติ ซึ่งจะทำลายสิ่งแวดล้อมในพื้นที่ท่องเที่ยวที่สวยงาม และมีผู้เยี่ยมชมมากที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศ และก็มาถึงคอมเมนต์สุดท้ายกันแล้วนะครับผม ไปลองฟังกันครับ ถ้าประเทศไทยสร้างเส้นทางการค้าทางใหม่ มันอาจจะส่งผลกระทบต่อสิงคโปร์อย่างแน่นอน และพวกเขาคงไม่พอใจ ก็จบไปแล้วนะครับกับการส่องคอมเมนต์ของชาวโลกนะครับเกี่ยวกับของคอคอดกะนะครับผมอืมเป็นยังไงกันบ้างครับกับคอมเมนต์เหล่านี้นะส่วนใหญ่ก็ออกมาแบบประมาณแบบเฮ้ยอย่าอย่าเพิ่งสร้างเลยมันทำลายธรรมชาติหรือว่าอาจจะมีปัญหาหรือบางทีก็อยากให้ไทยทำเองไม่อยากให้ <laughs> เป็นของใครว่าเป็นของสหรัฐหรือของจีนใช่ไหมมันก็ต้องพูดตามจริงตอนเนี้ย อ่า มันมันเหมือนแบบขึ้นมาโดดเด่นเนาะจีนเนาะอันเนี้ยต้องพูดตามความจริงซึ่งเราก็รู้ว่าเราเองก็ไม่อยากเอาจีนเข้ามาเพราะว่าใครทำธุรกิจกับจีนก็จะเห็นได้ชัดเจนว่า แม่งได้ผลประโยชน์น้อยกว่ามันมาก <laughs> อย่าเอามันเข้ามาเลยดีกว่านะแต่ทางฝั่งสหรัฐเองก็ไม่ได้อยากลงทุนนะ คือเขาเขาข้ามตรงนั้นเขาก็รู้สึกดีอยู่แล้วแต่ถ้า ไทยให้จีนเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยก็คงแบบเฮ้ยมึงมึงเลือกข้างแล้วล่ะอารมณ์ประมาณเนี้ยเออ ก็น่าจะเป็นปัญหาสำหรับประเทศไทยอย่างมากเลยทีเดียว ซึ่ง เพื่อนๆมีมุมมองจากมุมไหนก็คอมเมนต์กันเข้ามาและที่เป็นปัญหาใหญ่ที่คนว่าแน่นอนเลยก็คือพวกอ่ามุสลิมทางใต้นะครับที่แน่นอนว่าถ้าทำขึ้นมาเนี่ยเป็นปัญหา แน่นอนว่าเราก็มีแบบอย่างยิวให้ดูแล้วนะคือเขากวาดล้างเลย <laughs> แม้มันจะโหดร้ายนะครับแต่ ก็คงช่วยช่วยแก้ไขปัญหาหลายอย่าง สำหรับประเทศของเขานะคือเอ้ย มีเวลามีเหตุผลแล้วว่าต้องจัดการ เอาให้มันไปที่อื่นเลยดีกว่านะเพราะว่าเฮ้ยมันอยู่ร่วมกันไม่ค่อยจะได้ต้องพูดตามตรงนะ คนที่เป็นมุสลิมอันนี้เราเราไม่ได้ดูถูกแต่ดูจากหลักฐานทั่วโลกนะครับผมคือเขาค่อนข้างมีปัญหานะฮะเออ ก็ถ้าค้าขายอยู่เงียบๆก็เออก็คงไม่มีใครว่าอะไรนะแต่เขาคือเขาต้องการเอา ศาสนาของเขาเข้ามาในกฎหมายนะซึ่งมันก็เฮ้ยคนอื่นมันอยู่ร่วมกันไม่ได้หรอก ใช่ไหมเพราะมันแบบ เอี่ยงวะนะเออก็อารมณ์ประมาณนั้นนะครับ นะคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันเข้ามาครับผม ก็คลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม แล้วอยากให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ